ครับผมพบกับชิดปากแปรนะครับผมตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับผม น้ำตกมวกเหล็กนะครับผมเนาะ ครับผมน้ำตกมวกเหล็กครับผมเราได้มาถึงน้ำตกมวกเหล็กนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าน้ำตกจะสวยแค่ไหนนะครับผมโอเคครับผมไปกัน ครับผมอันนี้ก็เป็นอ้าว อันนี้จะไปโคราชแล้วเหรอ โอ้อันนี้มันจะเป็นสะพานแขวนนะครับผม สะพานแขวน เราอยู่มวกเหล็ก <coughs> อันนี้เดินข้ามปากช่องนะครับผม <coughs> ฝั่งโน้นเป็นเขตมวกเหล็ก ฝั่งนี้เป็นเขตปากช่องนะครับ โอ้ นี่ครับ ครับสันต่อ ยินดีต้อนรับมาสันมาปากช่อง โอ้ข่อยมันยังข้าวเดียว ผ่านปากช่องฟังคนมวกเหล็กครับ เห็นไหม ท่านกำลังเดิน ทางสู่มวกเหล็กสระบุรี ครับผมอันนี้ก็จะเป็นทางเดิน ลงไปที่น้ำตกเรามา เที่ยวน้ำตกมวกเหล็กที่อำเภอปากช่องกันนะครับผม เดี๋ยวเรา ค่อยเดินข้ามไป อำเภอมวกเหล็กแล้วกัน นะ นี่ครับผมทางเดินบรรยากาศน้ำตก นะครับเนาะ ครับผมก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับผมที่น่ามาท่องเที่ยวมาพักผ่อนเหมือนกันนะครับผมน้ำตกมวกเหล็กนะครับผม น้ำตกมวกเหล็กด้วยนี่ อันนี้ก็จะเป็น พื้นที่ ท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำได้นะครับตรงนี้ลงเล่นน้ำได้นะครับผม เฮ้ยมีสไลเดอร์ลงมาด้วยเหรอ นะครับน้ำตกมวกเหล็กนะ อ๋อก็จะมีชั้นโขดหิน นี่ครับน้ำตก ก็เย็นสบายดีนะครับวันนี้อากาศไม่ร้อนก็ บรรยากาศดี น้ำก็เยอะนะครับน้ำเยอะน้ำเยอะแล้วก็มี ความเป็นธรรมชาติโอ้ยอย่างนี้นะ ถ้าขุดไปได้นะมึงเอ้ย เนาะทำไปเป็นบอนไซนะ ทุบไปทั้งหินเนี่ย นี่ครับผมธรรมชาติจะสวยงามเสมอก็จะมี พวกบอนไซมีธรรมชาติมีต้นไม้มีเฟิร์น นะครับเฟิร์นสวยงามนะครับผม มีแมงบงแมงบงไปไสเฮ้ย ไปไส โอ้ไฟสีลม <laughs> แมงบงแมงบง ครับผมนี่นะครับความสวยงามของธรรมชาตินะครับ นี่ก็เป็นความสวยงามอีกที่หนึ่งนะครับ ผมที่ แนะนำนะครับ ให้มาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ ผมน้ำตกใสน้ำไหลบ่แห้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะ ก็เป็นบริเวณที่เขาอนุญาตให้เล่นน้ำนะ น้ำไหลเย็นห้ามปีนต้นไม้กระโดดน้ำเหมือนกันว่า โอ้นี่ครับผม ก็น้ำตกก็จะเป็นแค่น้ำตกชั้นเดียวนะ น่าจะเป็นที่ที่เรามองเห็นเนาะ ที่ผมพักอ่ะ ก็ห่างจากน้ำตกไม่เยอะนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านบนน้ำใส โอ้น้ำใสดีนะครับ น้ำใสดี สีฟ้าเขียว ร่มรื่นมากครับผมอุดมสมบูรณ์มากนะครับ ด้วยธรรมชาติ เดินเลาะน้ำตกแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวเข้าไปหา มองกินข้าวแล้วบัดนี้ ไปปากช่องมาผมขามมาหมวกเหล็กแล้วครับผม <laughs> ครับผมหลังจากที่เรา นั่นเดี๋ยวเราไปหาที่ทานข้าวนะครับ ผมก็มีบริเวณ น้ำตกตรงนี้นะครับ ผม ก็จะมี บริเวณนะครับ นี่บริเวณให้นั่งเล่น มีที่ให้นั่งเล่น มีกระจกให้ส่องด้วย ว้าว เห็นมาคนรอ มีกระจกให้ส่องด้วยนะครับ <laughs> เพิ่นมีกระจกให้ส่องบ้าง